สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งเลิกจากงานมาเลยสักพักนี่เองนะครับ ก็ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว ก็ดึกมากแล้วนะครับ แต่ก่อนอาบน้ำเนี่ยผมจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายยุคใหม่นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งชนิดนั่นเองหรือหนึ่งกล่องนะครับ มีชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ กล่องสีดำ นี่เอง Racer นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีชื่อว่า Racer นะครับ เป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยุคใหม่ของผู้ชายนะครับ โดยในกล่องเนี่ยเขาจะมีเป็นแคปซูลนะครับ บรรจุอยู่ สามแผง แผงละสิบเม็ดนะครับ แผงละสิบเม็ด ในเนี้ยมันก็สามารถกินได้สามสิบวันหรือเรากินทุกวันนั่นเอง ในการกินเนี่ยก็กินทุกวันหลังอาหารนะครับ หรือว่าก่อนนอนได้นะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีสรรพคุณอะไรบ้าง Racer เขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ ในใบที่แนบมาเนี่ยเขาบอกว่า ผสมสมุนไพรเพื่อเพศชายเจ็ดชนิดนะครับ เสริมสร้างร่างกายแข็งแรงให้สมชายเลยนะครับ แล้วก็เรียกคืนความเป็นหนุ่มอีกครั้งสำหรับคนที่อยากเป็นหนุ่มอีกครั้งก็ลองกินดูนะครับแล้วก็ลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ตรงนี้คือผู้ชายเนี่ยในในในสถิติเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเยอะนะครับ ถ้าคนใดหรือว่าป้องกันไว้ก่อนเนี่ยก็สามารถ กินหรือทานอาหารเสริมตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ สามารถกระตุ้นการไหลเวียน โลหิตในตับได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ <coughs> เพิ่มอสุจิหรือทำให้อสุจิแข็งแรงสำหรับคนที่อยากมีลูกและมีลูกยากเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถที่จะช่วยหรือว่าตอบโจทย์นี้ได้ให้ เขาเรียกว่าอสุจิเนี่ยแข็งแรงนั่นเองนะครับ แล้วข้อสุดท้ายคือ ที่สำคัญเลยอันนี้สำคัญมากนะครับบำรุงสุขชาติบำรุงสุขภาพเพศชายเนี่ยครบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ หรือว่าคือคุณจะ เล่นพลิกแพลงท่าไหนเนี่ยคือตลบสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยตัวนี้สามารถจัดไปเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ อยากจะฝากไว้นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับของผู้ชาย Racer ถ้าคนใดรู้สึกว่าบกพร่องตามที่เอ่อเราเรามีที่บอกแบบพี่เนี่ยสามารถจะใช้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นะครับ Racer นะครับ Racer อย่าลืมนะครับ Racer โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ กินนะครับ กินทานหนึ่งเม็ด เดี๋ยวจะลงสนามแข่งหน่อยนะครับ ก็ หลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน บ๊ายบาย